พี่เอาชัดๆเลยนะพี่ เน้นๆเลย
แล้วเหมือนเหมือนแล้วกันเหมือนแล้วกันแล้วแล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเราตอนนี้มิดมาอยู่
แต่จานก็ไม่มาจาก
คันแดงนั่นรถใครเนี่ย ขายรถคันแดงไม่ติด
คนที่ยืนถ่ายภาพนั่นแหละ
ไม่ติดป้ายทะเบียน
แผงเลยที่ชักคนที่มีใครไปขายหรอก
โอ้เอาเดี๋ยวพี่ โอ้โหบอกพี่หนึ่งคนเดียว พี่หนึ่งทำไมมันใจดำขนาดนี้ เดี๋ยวไปเอาผ้าที่ตลาดเทศบาล แล้วก็ ดูถ่ายรถไทยรัฐด้วยหน่อย เรียนหมดเพราะว่ายังไงเขาไม่ให้เรา ผมถามว่าฉลาดหรือโง่เซ็นทรัลเปิดนี่พี่จะไป
เขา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 มาคิดเทศกิจมามามาแจ้งว่าไงนะฮะ
วันที่สิบเก้ามายื่นคำขาดว่าถ้าเรามาตั้งแล้วเนี่ยเขาจะมายกจะมาจัดเก็บกวาดให้เรียบหมดเลยเขาบอกใครยังมีโต๊ะเขาจะเก็บของอะไรให้เรียบหมดเลยพี่วันที่สิบเก้าอ่ะพี่ไม่ต้องซื้อของมาขายหรอก เพราะว่าเดี๋ยวของพี่จะเสียหายเพราะผมจะมาเก็บกวาดตรงนี้ให้ไม่ให้ขายแล้วเขาพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้เลยนะ หัวหน้าเทศกิจเขาบอกเขาก็พูดว่าเขาก็หนักใจเพราะว่าทางเทศบาล เราก็ไม่ทราบบอกว่าคุณมาบอกว่าเทศบาลคุณต้องมีหนังสือมาแจ้งให้แม่ค้าทราบด้วยเทศบาลคือใครใครคือหัวหน้าคุณสั่งคุณให้คุณมาทำตรงนี้เราก็บอกกับเขาจริงๆคุณต้องมีหนังสือมาบอกเรานะไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณบอกว่าคุณจะมาทำตรงนี้แล้วเอาหนังสือมาเราอยากได้หนังสือเราอยากรับรู้ว่า ใครเป็นคนสั่งหัวหน้าคุณคือใคร แต่ถามว่าเทศบาลเดือดร้อนเรื่องอะไรตรงนี้เดือดร้อนเรื่องอะไรถามว่าการจราจร รองสารวัตรจราจรมาดูบอกว่าให้เขาขายไม่ได้เหรอหกราย อนุโลมเขางี้ก็ได้อะถ้ามันยื่นบนถนนให้เขาขึ้นมายุงฟุตบาทเทศบาลก็ไม่ยอมอยากทราบเหตุผลทำไมถึงไม่ยอมแต่ทำไมที่อื่นขายได้แต่ทำไมเราขายไม่ได้ตรงนี้ เขาตอบเราไม่ได้อะคุณเลือกปฏิบัติกับแม่ค้า
ตอนนี้จุดอื่นก็ยังขายอยู่
ที่อื่นเขายังขายอยู่ค่ะ
อ๋อตรงริมริมถนนนี่เหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่ทำไมของเราขายไม่ได้บอกไม่บอกเหตุผลเราเพราะอะไร
แล้ว แล้วจุดนี้มีแม่ค้าทั้งหมดกี่รายนะครับ
หกรายค่ะ
หกรายยืนยันว่าจะขายต่อ
ใช่แล้วค่ะ
วันที่สิบเก้านี้ไงก็ไม่เก็บ
ขายค่ะยังไงก็จะซื้อของมาขาย
ถ้าเกิดเข้ามาเรือ
ขอเชิญนักข่าววันที่สิบเก้ามาดูด้วยเลย
ถ้าเกิด อ๋อ
หรือเดี๋ยวจะตั้งขายกลางถนนเลยถ้าเป็นอย่างนี้นะ
อืม อ่า
คือเหมือนมาบีบบังคับพวกแม่ค้าที่ทำมาหากินหาเช้ากินค่ำถูกไหมคะ
อ่า อ่า
บีบบังคับเรานะคะถูกต้องไหมคะ
ครับ
เราทำอย่างนี้มันผิดกฎหมายตรงไหนแต่จะมาทำแบบนี้กับเราเนี่ย ถ้าเราไปทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนมารถติดอย่าไปขายกลางถนนอย่างนี้รถติด
อืม
ชาวบ้านเดือดร้อนอย่างนี้มาเอากับเรา
แล้วตรงนี้ขายมานานยังฮะ
สามปีแล้วค่ะ
สามปีละ
แล้วเราก็ไม่มีชื่อที่ไปเขาว่าเราเป็นคนใหม่
ฮะ
แต่ว่าคนที่อยู่พร้อมเราจะไม่เป็นคนใหม่เหมือนกันก็เอาเข้าไปอยู่อย่างนู้นเหมือนกับเขาเลือกปฏิบัติไงคะ
ห้ามยกของผม
อ๋อมันว่ามันสั่งมาก่อนดีๆวันนี้
วันวันที่สิบเก้าครับ
เออสิบเก้า
ไปไหมแล้วเราจะไปไหม
ครับ นะ
เราจะไปไหมเราจะไปไหม
ไม่ไปครับผมไม่ไปครับผมจะไปเขาไม่เลื่อนผมก็ไม่ยอมไปแจ้งความสิครับ
ไม่ไปแน่นอน อืม
แจ้งความสิครับ คุณเลือกปฏิบัติเนี่ยนะ พอเขาเขียนกฎหมายมาตราร้อยห้า
ถ้าแกจะเอาระเบียบ
ร้อย ห้าสิบเจ็ดเนี่ยมันไม่ใช่ใช้กับคนอื่นก็ใช้กับคนไทยทั่วคนนะ
ถ้าแกจะเอาระเบียบมา